อันนี้เป็นปลากระสงครับที่เราตกได้ อ้วนครับลักษณะน่าจะท้องครับ สังเกตดูจากใต้ท้องนะครับรูสะดือครับ
ดูตูดมัน
กี่เดือนครับท่าน
ดูตุครับ อันนี้น่าจะท้องสัก8 เดือนแล้วครับ
ใกล้คลอดแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับ
แล้วกำหนดคลอดในเดือนไหนครับผม
น่าจะพรุ่งนี้กำหนดคลอดมัน
เป็นปลาไม่ค่อยเจอครับนานๆที่จะเจอนี่ก็น่าจะ7-8 ขีดได้ ถือว่าใหญ่ใช้ได้แต่เราจะปล่อยนะครับ ไปเลย โอเค
รู้สึกไงฮะ
เสียดาย
ถ้าใครไม่ได้ มันบอกยากนะความรู้สึกนี้
ความรู้สึกนี่บอกยากครับไม่ใช่เสียดายนะครับรู้สึกว่า
ถ้าใครไม่ลองนี่ไม่รู้ฮะว่า ได้แล้วปล่อยนี่รู้สึกยังไงลองทำดู
โอ้ รู้สึกครับ รู้สึกว่าแม่ยายกูต้องด่าแน่ๆ
เจนสัมผัสได้ใช่ไหม
เจนสัมผัสได้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไหม นี่ครับเป็นไหม เหลือคนหนึ่ง นี่ครับกำลังตีอยู่ครับ
เนี่ย สำรวยไข่ย้อย
คือครับคือ แต่ยังไม่ได้ตัวนะครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป คนรอดแล้วก็ละลิก
3ครับ3ตัวแล้ว
ช่อนตัวชะโดตัวกระสงตัว
ผมได้ครบแล้วครับ
โอ้นี่ปลาสามรสเลยนี่ว่ะ
ปลา3รสครับ
รุนธาตุไฟแตกแล้วตีเละเทะเลยนะ
ฟู่ยันสปิน
เอาเว้ยตีกบโดดสงสัยใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะโดนปาด
ไม้ แบบนี้เราลองนี่นะครับ นี่ครับ บายางครับใบสปริง เพราะว่าตอนนี้แดดยังค่อนข้างแรงอยู่
เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค